หนักคิด หนักรู้ หนักไปหมด และไม่รู้จะวางยังไง เออ การแบกถือของหนักเป็นทุกข์ในโลกพระเจ้าทรงกล่าวไว้ ก็รู้ว่าหนักแต่ไม่วาง และยังมาถามว่าวางยังไง เออ ก็แบกไปให้เมื่อยเดี๋ยวแล้วค่อยวาง แล้วไม่ต้องใครบอกวางได้วางเอง เฮ้ยไม่ไหวแล้วว่า ใช่ไหมเอาวางทำไมก็ไม่ไหวว่ะ ก็เท่านั้นแหละ เนาะใช่ป่ะเออ เราเนี่ยหนัก ตัวเราเองเราหนักมากสมัยเริ่มต้นนู้นนะหนัก งานก็สบาย หน้าที่ก็สะดวก มีรถประจำตำแหน่งปีหนึ่งเซ็นอนุมัติ ไม่ต่ำกว่าสามสี่ร้อยล้าน บาทเดียวไม่เคยโกงกิน เพราะแม่สอน อดอย่างเสือนะลูกอย่าอิ่มอย่างหมาลูกครับแม่ แม่ฉันเป็นแม่พระ เออ พระเจ้าจึงกล่าวแม่คือพระในเรือน องค์แรกของบุตร แต่สุดท้ายแล้ว ทำงานยังไงก็ไม่เป็นสุข ความรู้ความสามารถก็ดีเงินเดือนก็แซงเพื่อนฝูงหมด ผู้หลักผู้ใหญ่ข้างบนรู้จักหมด ทั้งๆที่เราพอยังเล็กอยู่โน่นน่ะ แต่ผู้ใหญ่ข้างบนเกรงใจหมดนะ เพราะเราพูดตรงและจริง แล้วโดยสุภาพ ไม่เคยไปพูดแรงๆกับผู้หลักผู้ใหญ่ โดยสุภาพหมด อ่อนน้อมถ่อมตนเข้าหาหมด ความอ่อนน้อมเป็นเรื่องของความเจริญ ถ้าแม่น้ำไม่ยอมต่ำแล้วอ่อนน้อมพวกเราเรียบร้อยเลย เรียบร้อยเลย เนาะ ใช่ไหม เรียบร้อย ถ้าแผ่นดินไม่ยอมต่ำพวกเราก็เรียบร้อยอีก เออ ถ้าน้ำตาฟ้าไม่ยอมลดลงมาก็เสร็จอีก เออดูที่ดินเนี่ย ไปฝากฟ้า เอาเลี้ยงประชาราษฎร์ที่อยู่ระหว่าง พระสงฆ์นิกร ทุกดวงจิตธาตุแม้แต่อาหารธาตุ เนาะ พระอยู่กับเราบางทีโอ้ยนั่งดินเลยท่านโอ้ยนั่งได้ไงได้เปื้อนเอาตักแม่เปื้อนได้ไง ผมนั่งดินนอนดินเนี่ยผมอยู่สบายพระตักแม่ผมอ่ะ เอาอะไรมาขวางกั้นสัมผัสระหว่างผมกับแม่แม่ธาตุธรณีอ่ะ อืม ฉันเห็นอย่างเงี้ย และฉันก็ทำตรงตามที่ฉันเห็นนะ
อืม
เออ แล้วฉันก็เข้าใจภาษาที่แม่คุยอ่ะ มีอะไรก็แม่ครับ
อืม
แม่ครับ พ่อครับ พี่น้องทั้งหลายเอ้ย ญาติเยอะ ทั้งมองเห็นและมองไม่เห็น ญาติพี่น้องท้องเดียวมีเก้าคน ไม่มีใครรู้ภาษาที่ฉันพูดสักคน เออ ก็ไม่เป็นไรเพราะพันธุกรรมมันมาเป็นญาติมากันแค่นั้นมันต้องแยกกันที่สามเสน จะเลยไปทุ่งสองห้องได้ไงอ่ะ ถูกไหมเพราะเขาจะลงสามเสนแต่ฉันจะไปทุ่งสองห้องอ่ะ แล้วไปลงกับเขาได้ไงเป้าหมายเราไม่ถึง ถูกไหม ตอนจะลาออกงานเนี่ยเพื่อนฝูงบอกโง่พี่น้องบอกบ้า แต่มันใช่ชีวิตเราอะ ลาออกงานเลย ไม่มีเงิน support รองก้นเลยนะไม่มี เชื่อแบบโง่ เพราะในโลกวันนี้เห็นคนโกหกเรามาเยอะละ แต่พระพุทธเจ้าไม่เห็นโกหกเราสักคำเลย
อืม
ตั้งแต่วันที่เริ่มต้นบอกรู้ลมหายใจ
ค่ะ
เอ้าอยู่มาไม่เคยรู้ลมเลยหายใจทิ้งไปวันๆน่ะ เอ้ยพอเริ่มรู้ลมเฮ้ยมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอ ไปเริ่มจากอ่านคู่มือมนุษย์อ่านครั้งเดียว มนุษย์มีคู่มือด้วยเหรอเห็นในคู่มือทีวีพัดลมตู้เย็นคู่มือรถ
อืม
เฮ้ยทำไมมนุษย์มีคู่มืออ่ะพออ่านไปโอ้โหตายนะขอโทษภาษาฉันเธอ กูนี่โง่ชิบหายเลยอ่ะมีอย่างนี้ด้วยเหรอ กูว่ากูฉลาดกว่าคนอื่นเยอะนะ จะเสือกโง่อ่ะ ไม่รู้เรื่องแบบนี้ได้ไงวะไปเจอพระธุดงค์ไปนั่งคุยกับท่านอ้าว
อืม
ท่านก็เหมือนเราอภัยนะกินไปก็ถ่ายออกเหมือนเราอะทั้งอืดทั้งฉี่อ่ะ เฮ้ยทำไมมักน้อยอยู่น้อยเฮ้ยทำไมมีสุขวะทำไมพูดประจาลึกซึ้งเกินกว่าที่เราจะรับรู้เรื่องวะ
ค่ะ
เออเพราะอะไรเนี่ย นี่คือเพราะอะไร
อืม
เออ แล้วสุดท้ายเอาคำเหล่านั้นมาตั้งเป็นโจทย์และคำถาม
อืม
แล้วถ้าหาคำตอบไม่เจอไม่เลิก
อืม
ไม่ข้ามไปคำตอบอื่น ชนิดกัดติด ติดข้อก็กัดข้อติดคอก็กัดคอ เออ เอามันติด ถ้ามันไม่ติดมันไม่รู้จักหลุดหรอก
อืม
ใครเห็นมันติดอะไรมันจึงรู้หลุด
อืม
คุยเลยตอนเนี้ย ในตัวเอง เข้าป่าเขาลำเนาถ้ำไผ่ไปหมด
อืม
อยู่อย่างเงี้ยในรูปแบบฟรีสไตล์ จนไปสักระยะหนึ่งประเทศไทยก็บอกต้องห่มขาวนะห่มเหลืองนะก็ลองไปห่มขาวดูบ้าง นั่งสมาธิจะบอกนั่งเนี่ยน่าจะฝนฟ้าตกเปื้อนเป็นหมูเป็นหมาไม่สนใจ เรื่องของเปื้อนเพราะกายนี้ยังไงก็เปื้อน จะเปื้อนช้าเปื้อนเร็วกันนั้นในเสื้อผ้าขึ้นนุ่งห่มของ สุดท้ายก็เอาใช้ชีวิตเหมือนเดิมขาวก็ไม่ต้องห่มไปฮัลโหลเทกับสังคมได้อยู่ป่ามาเยอะป่าคอนกรีตเป็นไงสะดุดหรือเปล่า
อืม
ก็ฮัลโหลเทส ในโลกธรรมทั้งแปด สรรเสริญนินทาได้ลาภเสื่อมลาภได้ยศเสื่อมยศ
อืม
ได้สุข ได้สรรเสริญ ทดสอบมันได้ ว่ายังเหลืออะไร ชีวิตปรารถนาไม่เหลืออะไร
อืม
ของรักของหวงในแผ่นดินโลกนี่หวงได้เลือกเอาไป หวงได้เลือกเอาไป เงินทองเอาไป ที่อยู่ที่อาศัย ที่แล้วมา เคยมีคู่เอาไปแต่ขออย่างเดียวอย่าขวางกันที่นี่ เพราะตายใครก็ตายมันอย่างนี้แล้วครับช่วยกันได้ ไอ้ที่อยู่เนี่ยมันอยู่กันไม่จริงหรอก มันอยู่กันไม่จริง ถ้าอยู่มันจริงมันยิ้มสิ มันแย้มสิมันเบิกบานสิมันผ่องใสสิมันอยู่เพื่ออะไรอ่ะ
อืม
ก็เพื่ออย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้น จริงไหมไม่ได้บอกให้ยุให้แยกนะไม่ใช่ แต่อยู่ในสิ่งที่มีแต่อยู่แบบไม่มีด้วยกันได้ไหมเขาถึงเรียกว่ากัลยาณมิตรกัลยาณธรรม จะไปโทษได้ไงเพราะวันโน้นไม่ได้พิจารณาส่องกล้องให้ดีซะก่อนไง และผู้หญิงไม่เหมือนผู้ชายอ่ะ จริงไหมใช่ป่ะ ผู้ชายมันโหมปัดตูดไปแล้ว แต่ผู้หญิงกว่าจะปัดตูดได้นะเธอ จริงไหม พันธะผูกพันโอ้โห จริงไหม ตอนนี้ต้องขยับหน่อยเพราะว่ามองไม่เห็น คนใส่แว่น ไม่เห็นคนใส่แว่น ไปนครสวรรค์ อ่าเดี๋ยวมาเหลืองปู่พุทธทาสก่อน พอไปศึกษาหลวงปู่มั่นเสร็จสับเรียบร้อยโอ้โห ก็ไปเจอคู่มือมนุษย์ อ่านอีกอ๋อนี่หลวงปู่พุทธทาสโอ้โหเป็นอย่างนี้เหรอ ก็เริ่มศึกษาพระไตรปิฎกอ่านครั้งเดียวเลยไม่จำเป็นครบทุกเล่ม แต่อ่านสโคปทั้งหมดเนื้อหาพุทธเจ้าสอนอะไร จุดประสงค์พุทธเจ้าสอนสื่ออะไรและคือวิธีการไหน
อืม
แค่นั้นน่ะพออ่าน สรุปเลย สรุปไม่อ่าน ที่เหลือสองตน ท่านบอกยังไงไปอย่างนั้นไปแบบโง่เลย ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นเชื่อแบบโง่สนิทไปเลย
อืม
อืม โง่สนิท ถ้าโง่สนิทเป็นอริยเจ้าทุกคน
อืม
ไอ้ที่ยังไม่เป็นอริยเจ้าแสดงมันยังไม่โง่สนิท เอาฉลาดไปปน
อืม
แล้วฉลาดที่เราไปปนฉลาดไม่พ้น ทุกข์ทั้งผอง ก็บอกไฟเอาน้ำดับดันเอาฟืนไปใส่ มันจะไปดับได้ไง
อืม
เออ ไม่ทางมันผิดกฎระเบียบธรรมชาติระบบสากล สุดท้ายศึกษาปริยัติเป็นไงปฏิบัติเป็นไงปฏิเวทเป็นยังไงเนื้อหาพระเจ้าสอนอะไรกามคุณทั้งห้าอ่านิวรณ์ห้า ขันธ์ห้า <coughs> ปลีกย่อยไปดูดิอะไรพระไตร เนี่ยเชื่อมลิงก์อะไรได้จากหลังพลังหลายพลัง จะลิงก์ไปพลังไหน
หมายความว่าไงครับปู่
โทรศัพท์เธอเธอไปได้ทุกคลื่นไหม เออจิตเธอไม่ไปได้ไหมทุกคลื่นอ่ะ
อ๋อ
เออ ทำไม นะ แม่น้ำไหลไปยังมีคลื่นนะ
อืม
คลื่นกระทบฝั่งหายคลื่นก็ยังมีเลย
อืม
ทำไมคลื่นอารมณ์ไม่ดับอ่ะ
อืม
เออใช่ไหมใช่ป่ะ ไม่งั้นก็ร้องเพลงสิรถอย่าเห็นฉันเป็นสนามอารมณ์ หลอกชิดหลอกเชยหลอกชื่นหลอกชม หลอกฉันเสียตรม ใช่ไหมไปนั่งดูน้ำโขงความขมขื่นทิ้งแม่โขงไป
ค่ะ
แล้วอย่าไปทิ้งธรรมดาเตะทิ้งเลย แล้วไม่ต้องท่าไหนท่าเตะ
ถ้าเยอะ
เอออย่าไปตักลีลา ปัญหามันอยู่ที่ทิ้ง ท่าไหนไม่เกี่ยว
ค่ะ
ท่าทีก็ไม่ใช่เงื้ออยู่นั่นแหละ ฉันบอกตัวเองแต่ต้นชีวิตนี้จะไม่ล้มตายบนความโง่ ถึงแม้ไปไม่ถึงฟากฝั่งโน้นก็ขอเอามือไปแตะรอยตะเข็บฝั่งนั้น
อืม
ก็พอใจ
อืม
พอใจ พอใจคืออิทธิบาทสี่ข้อต้นฉันทะ อิทธิยิ่งใหญ่บาทะ หนทางไปแล้ว ในการดำเนินจิต สี่ประการ อยู่บนความพอใจไหม อยู่บนความเพียรต่อเนื่องไหม ความเพียรมันเป็นเรื่องต่อเนื่องน้ำทำไมไหลต่อเนื่องไม่ใช่น้ำเป็นความเพียร แสดงความเพียรต่อเนื่อง ความเพียรเป็นเรื่องของความต่อเนื่องเป็นเรื่องเดียวกันหมดเลย ไม่มีต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำไม่มีหรอกพูดไปเรื่อยเปื่อย เอาเรื่องนั้นมากดขี่มนุษย์ได้ไงไม่ใช่ ชีวิตคนเราอ่ะมันอยู่อยู่กับที่ที่ไหนมันไหลไป
อืม
จริงไหม ชีวิตที่ไหลไปขอแค่เห็นดีกว่าปล่อยให้น้ำตาไหลเคลียร์แก้ว เหมือนดังกุหลาบแลกแย้ม นะ เฮ้ย นะ กุหลาบเขายังบานหอมฉายสีแดง น้ำแหลมคมปกป้องตนก็มี คนไม่เข้าถึงกุหลาบก็เลิกปลูกถามไม่เลิกปลูกโอ้โหไม่เอากุหลาบ ภาษาไทยมันเขียนผิดมันต้องใส่สระอู ไม่ใช่อู เนาะ
กุหลาบแล้วกุหลาบแล้ว กุหลาบกูจื้อ
กุหลาบแล้ว
โอ้กุหลาบแดง
กุหลาบ ใช่
เนาะ ดอกเดียวก็พอแล้วไม่ต้อง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
นับอยู่นั่นแหละ
เออ
อืม
เนี่ยกินบ่อเสี่ยง
อะไรนะคะปู่
กินบ่อเสี่ยง
ซื้อ
รู้จักไหมกินบ่อเสี่ยง
ไม่รู้จัก
รู้จักไหม
กินไม่หมด
รู้จักไหมเธอ
ไม่รู้จัก
โอ้ยแปลหน่อย
บ่รู้คือกันครับปู่
กินบ่เสียง
ใหญ่
ไม่รู้
บักท่อง
กินบ่หมด
กินไม่หมด
กินไม่หมดค่ะ
เออถ้าใดถ้าใดกับบ่หมด
เจ้า
กินบ่อเสี่ยง
สาธุเลย
เจ้ากินบ่เสี่ยงนะแม่
สาธุ กินไม่หมดจริงสาธุเลยค่ะ
ใช่ ไม่มีวันหมด
ปู่เอามาไหมล่ะ
สาธุปู่
บุญมันจะของ
กินบ่เสี่ยง
ฮะ
ปู่บอก
อะไรนะ
เอามาหรือเปล่าที่พ่อดมให้
บุญ มี มีกินใช้ไม่หมดสิ้น
กินบ่อเสี่ยงพ่อดมให้ฉันเหรอ
เออที่
ไม่มี
ได้ลำบาก
เอามาให้ดูเฉยๆเหรอ
อันไหนอ่ะ
ที่ที่เป็นที่เป็นรูป
รูปอะไร
ที่เป็นรูปอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยไม่ใช่เหรอเออ
เป็นพระเหรอ อ๋อไม่ใช่กินบ่อเสี่ยงไม่ใช่พ่อดมให้อันนั้นอาจารย์เอ
เออ
อาจารย์จ้าเอ แต่นั่นเป็นวัตถุธาตุแต่นามธาตุในตนเนี่ยสำคัญถ้ามีนามธาตุในตนแล้ววัตถุธาตุจะมารวมพลหมด เมื่อก่อนถ้าไม่มีความรู้สึกว่าใช่เลยกับเธอคนนั้นแล้วจะมีวันนี้ไหมเล่า
อืม
เมื่อก่อนในเกาใจเดี๋ยวนี้เกาหัวแล้ว เนี่ย แขกๆเลยผมร่วงเร็วนะ เออเมื่อก่อนโอ้โหจินตนาการบ้านรถยนต์หรูเงินเดือนเก็บออม เดี๋ยวนี้เนี่ยโอ้โหกู ใช่ไหม อยู่ชั้นสี่ก็ไม่มีสุข น้องอยู่เนาะ อยู่ในห้องกว้างติดแอร์ก็แอร์ทำไมมันไม่เย็น
อืม
อืม
สังฆะมาจากส่งทองไหมคะ
อืมใช่
สั่งค่ะ
ใช่ไหมคะสละให้กับ น่าจะเป็นสละของของให้กับ
ถวายเมื่อกี่สังฆะแล้วล่ะ
เยอะมากมายเหลือนับคณะ
เนาะ โอ้ยทำไมไม่ยูเทิร์นกลับมาหาที มนุษย์เราไปแปลความจมลงวัตถุ นี่ก็วัตถุทานทำจริงแล้วไม่รู้เกิดเมื่อไหร่มันจะมาพบมาเจอ และก็อธิษฐานตั้งเป้าจริงเลย เป้าไกลหมดไอ้เป้าใกล้ไม่เอา
อืม
แล้วเมื่อไหร่มันจะถูกเป้า พุทธเจ้าพูดถึงเรื่องขณะหนึ่งขณะหนึ่งขณะหนึ่ง ต่างหากไม่ใช่ขณะโน้น tomorrow no have ไม่มีหรอก now รู้จักเวลานี้ก็รู้จักเวลาต่อไป ถ้าเวลานี้ไม่รู้จักเวลาต่อไปก็ไม่รู้จัก ท่านยังบอกว่าอากาลิโก no have เลย แต่มนุษย์บอกไม่ได้ ตามเวลา เป็นแค่เข็มนาฬิกาติ๊ก ติ๊กติ๊กเดินไปได้ทางเดียวกลับมาอีกทางไม่ได้ก็บังคับไปเดินทางเดียวอะ ทักษิณาเนี่ยเขาถึงต้องให้บนไง บนซ้ายก็ได้บนขวาก็ได้ บนตามถนัดไม่มีหรอกครับที่บนทางไหนไม่ได้ เนาะมีวงกลมที่ไหนบนบนได้ทางเดียว เนาะ โลกใบนี้หมุนจากที่ไหนไปที่ไหน ก้อนธาตุโลกเนี่ย นักวิทยาศาสตร์
<laughs> เงียบกันหมด
เออ ตอบแบบที่เขาบอกมานี้ อืม วนไปทางไหน
อืม
อืม
ซ้ายไปขวา
หมุนซ้ายหมุนซ้ายรอบตัวเอง
หมุนซ้ายไปขวา
ค่ะตามเข็มนาฬิกา
ตามเข็มนาฬิกาก็ซ้ายไปขวา หรือขวาไปซ้าย
ขวาไปซ้าย
แล้วเข็ม
ขวาไปซ้าย
ปู่จะบอกเข็มนาฬิกาใครกำหนด
อะไรนะ ฮะ
เขาบอกว่าเดี๋ยวปู่จะบอกว่าเข็มนาฬิกาใครกำหนดอีก
เข็มนาฬิกาใครกำหนด ใช่ค่ะ
ใช่ไหม ยังไม่ทันไรโดนหลอกละ ตอบไปเลยไม่มีถูกไม่มีผิดหรอก
ค่ะ
<coughs> ก็บอกว่าโลกหมุนทางนี้ตาม กฎของพลังงานเนาะขั้วโลก จริงไหม
แรงโน้มถ่วง
ใช่ป่ะ แต่ถ้าฉันจะหมุนอีกทางอ่ะ เออ อันนี้หมุนไปเดินหน้าเขาบอกนะ ใช่ไหม แต่ฉันจะหมุนถอยหลังก็มีปัญหาไหมล่ะ
ไม่มีค่ะ ไม่กล้ามี
ไม่กล้ามีปัญหา
เออใช่ไหม ก็ฉันหมุนถอยอ่ะ ปัญหาหัวใจไม่ได้หรอกครับ เนาะ นี่ที่บอก ไม่งั้นก็เลือกยี่ห้อมาตัดสินหน่อยเดี๋ยวปัญหาหัวใจอ่ะ อืม ก็เลยถูกกาลเวลาลากไป อืม เอานาฬิกาตายไปใช้อ่ะดีที่สุด อันเรื่องจริงนะ พระอรหันต์นี่คือคนตายที่หายใจอยู่ อืมแต่พวกเราเป็นคนเป็นที่หายใจอยู่อ่ะ
หยุดทุกอย่างจบทุกสิ่ง
ก็เลยต้องอยู่อย่างตายทั้งเป็น
เยือกเย็นยิ่งเนาะ
จริงค่ะปู่ ตัวเย็นตลอด
<laughs> สิ่งทุกอย่างกินข้าวในอิ่มเองไหม
กินเอง
กินเป็นแล้วกินเองไหม
กินเอง
ไม่ต้องให้ใครก็มาป้อนหรอก จริงไหม
ค่ะ
ใช่เปล่า หรือจะให้ป้อน เออสมัยเป็นเด็กเนี่ยเดี๋ยวเลือกอาหารให้เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวให้ละเอียดแล้วค่อยป้อน
เอออันนั้นคือเด็ก
ใช่ เด็กน้อย
สิ่งเดียวที่ฉันบอกว่าฉันล้มตายครั้งนี้ฉันไม่ยอมตายบนความโง่ฉันอายพระแม่ธาตุธรณีล้มทีไรเอาขี้เถ้าไปฝาก แม่ครับอายแม่ครับ เพราะกินอยู่ในแม่ธาตุส่งเสียเลี้ยงดูหมดชีวิต ล้มครั้งนี้ได้ขี้ธาตุไปสร้างหลังจุดทศนิยมก็ยังดี แม่ครับทั้งชีวิตลูกได้แค่นี้บอกแค่นี้ก็โอเคแล้วลูก
อืม
แต่ที่แน่ๆขี้ธาตุมันตกที่นี่ก่อน อรหันต์พระอรหันต์ทำไมเผาไฟถึงไม่ไหม้ถ้าไม่ทิ้งรูปะรูปธรรมให้วิสัยให้โลกเห็นบ้างนะ แต่นามธาตุในโลกไม่รู้เรื่องเพราะโลกนี้มันติดวัตถุ ก็เลยตกผลึกเป็นแก้วให้เห็นไง เออ แต่ทั่วไปเนี่ยเป็นขี้เถ้า พิพิธภัณฑ์ขี้เถ้ามีละ มีไหม มีแต่พระพิพิธภัณฑ์พิพิธภัณฑ์ขี้ธาตุพอเป็นขี้ธาตุเขาไม่เรียกขี้ละก็เรียกพระธาตุ เอาพระธาตุไปฝากแม่บ้างรางวัลชีวิตที่ตนได้ อย่างน้อยให้มันมีเปอร์เซ็นต์บ้าง เนาะ ใช่ไม่ใช่ เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ก็สุดแล้วแต่ ถ้าสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ก็สบายแล้ว ไม่ต้องร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วฮะ
ยี่สิบห้าค่ะปู่ค่ะ ยี่สิบห้าค่ะ
ขอยี่ห้า
ขอยี่สิบห้าก่อนค่ะสาธุ
ร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็โอเค อืม
ถ้าไม่ถึงนะคะ
ถ้าบอกยี่สิบห้าพอห้าสิบก็โอเค
สาธุค่ะปู่
และถ้าได้ยี่สิบห้าแล้วอย่าหวังนะครับจะถอยลงมาเป็นยี่สิบสี่ไม่มีทาง
สาธุค่ะปู่
ทางตันในการถอย ต้องเดินหน้าอย่างเดียวแหละ
ค่ะ
มันเริ่มเห็นโลกนี้ไม่ใช่วะ มันจะเริ่มเห็นตรงกันข้ามกับโลกใบนี้ไปเลยนะ มันเริ่มเห็นตะวันออกอยู่ตรงโน้นนี่เองวะแต่เดิมทีมันเห็นตะวันออกบ้างตะวันตกบ้างเหนือบ้างใต้บ้าง ไม่รู้จะไปทิศไหนกันแน่ จ้า จ้า เออ มันเป็นอย่างนั้นบอก
แต่ปู่จะชี้แนะ
นะ
แล้วแต่ปู่จะชี้แนะเด้อ <laughs> ตอนนี้วนอยู่
สิ่งเดียวที่ตนให้กับตนได้นะคือพระนิพพาน ไม่มีใครให้ได้ จะบอกรักคุณเท่าฟ้าการบินไทยเจ๊งแล้วมั้ง ได้ใครจะมาพูดคำนี้ ตัวเบเบ้ ตัวตะละลา
ตัวตะละละ
เนาะ โดเอ้ย ถึงเขาหลอกก็เต็มใจให้หลอก
อืม
เหลือใจสักนิดให้พระพุทธเจ้าหลอกสักครั้งไม่ได้เลย
อืม
แล้วไม่ต้องเชื่อทันทีก็ได้ฟังแล้วไปพิจารณาพระเจ้าบอกอย่าเชื่อเรานะ แม้เราตถาคตกล่าวอยู่นี้ท่านทั้งหลายโยชน์อย่าเพิ่งเชื่อนะไปพิจารณาไข้ครวญสำรวจรู้จนกระทั่งตนพบเอง เขาบอกว่าได้แซบนะบ่เชื่อดอก เนาะ มาว่างเนี่ยดิ พระเจ้าเข้าปากตนเนี่ย จะยืนยันโดยเจ้าของเนี่ย อีหลีว่ะ เออนั่นแหละเชื่อนั่นแหละ นอกนั้นนะเขาว่า นะเขาว่า เขาว่ามาฉันก็เลยว่าไป จริงไหม อย่า ไม่เชื่อเขาว่า ฉันนี่เป็นคนเชื่อยากอย่างนี้บอกดื้อด้วย ไม่เชื่อพระเจ้าร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่เชื่อพระอรหันต์ทุกพระองค์ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ผ่านมา เชื่อห้าสิบ อีกห้าสิบขอพิสูจน์